สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ครับในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับวงกลมนะครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักของวงกลมไปแล้วว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างตรงไหนคือรัศมีการเรียกชื่อเส้นผ่าศูนย์กลางต่างๆนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับซึ่งความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับเราจะหามีสูตรหาเนาะนะครับความเรียนเขียนลงไปอันนี้เป็นในแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่73นะครับเรียนเปิดแล้วก็เขียนไปพร้อมกันเลยนะครับ ความยาวนะครับความยาว ของ เส้นรอบวงกลม เส้นรอบวงคือตรงไหนครับเส้นรอบวงคือตรงนี้นี่ครับเส้นขอบนั่นเอง นะครับ อันนี้คือเรียกว่าเส้นรอบวงนะครับก็คือเส้นขอบนะครับเส้นรอบวงของวงกลมนะครับ มันไม่พอเดี๋ยวนะ เอาใหม่ ขยายก่อน อันนี้นะครับ ความยาวเส้นรอบวงของวงกลม ก็คือเส้นขอบนั่นเอง เส้นรอบวง ของ วงกลมนะครับเราจะหาได้จาก2 พาย r นั่นเองนะครับเราจะหาได้จาก2 พาย r เราจะหาได้จาก2 พาย r นะครับพายคืออะไรพายคืออันนี้ครับมีค่าเท่ากับ22ส่วน7ส่วน r คือใคร r คือ รัศมีนะครับรัศมีคือตรงไหน นี่ครับรัศมีคือตรงนี้ครับนี่คือเส้นรัศมี หรือว่า r นั่นเอง เส้นรัศมีหรือว่า r นั่นเองนะครับตรงนี้แหละนะครับคือรัศมีหรือว่า r เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับเราต้องการหาความยาวของเส้นรอบวงแล้วก็ใช้สูตรนี้ได้เลยสามารถหาแทนค่าลงไปได้เลย r ก็คืออะไรนั่นเอง r ก็คือ63เพราะฉะนั้นความยาวรอบวงของวงกลมรูปนี้นะครับครูขอใช้ตรงนี้เนาะ เป็น22นะครับส่วน7นะครับ ไม่ใช่สิต้องเอา2มาก่อน2ก่อน ก็จะเป็น2นะครับ2พายก็คือ2คูณกับพายก็คือคูณกับ22ส่วน7และคูณกับ r ก็คือคูณกับ63นั่นเองนะครับคูณกับ63นี่ทีเราก็ดูว่ามันมีอะไรที่สามารถตัดทอนได้ไหมหรือถ้าไม่มีใครตัดได้นะครับนักเรียนก็หาคำตอบโดยการเอา2นะครับคูณ22แล้วก็คูณ63แล้วก็หารด้วย7นะครับแต่ในข้อนี้เนาะ7สามารถตัดทอนกับ63ได้แม่7หารลงตัว 7 1 เป็น 7 7 9 63 เพราะฉะนั้นเราก็จะหาคำตอบโดยการเอา2คูณ22แล้วก็คูณ9นะครับ2นะครับ2คูณ22คูณ9ก็จะได้เท่ากับ396นั่นเอง396หน่วยนะครับเป็นเซนใช่ไหมความยาวรอบลูกก็เป็นเซนเหมือนกันเหมือนเราเดินรอบวงกลมนั่นแหละนะครับ ก็ได้เท่ากับ396เซนติเมตรเป็นความยาวรอบรูปของวงกลมรอบนี้ของวงกลมนี้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่2ให้เป็นวงกลมมาเหมือนกันแต่ว่าให้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ28แต่เวลาเราหาใช่ไหมเมื่อกี้เราใช้ r เราใช้แค่นี้ซึ่งมันก็คือครึ่งหนึ่งของ28ดังนั้น r นะครับก็จะเท่ากับ28ส่วน2 28ส่วน2ก็คืออะไรนั่นเอง14เพราะฉะนั้นในข้อนี้รัศมีเท่ากับ14นะครับข้อนี้รัศมีเท่ากับ14เพราะฉะนั้น เราก็จะมาหาความยาวเส้นรอบวงเขียนสูตรเนาะเขียนสูตรเหมือนเดิมนะครับ จะได้จำได้นะครับครูขอใช้คำว่าเส้นรอบวงเนาะ เส้นรอบวง ของวงกลม นะครับ เท่ากับ2พาย r ใช่ไหม วันนี้ก็จะเท่ากับ2คูณพายให้ใช้พายเป็น22ส่วน7ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณกับ r ก็คืออะไรเมื่อกี้14นั่นเอง ทีนี้ก็ดูตัดทอนได้ไหม เลข7ตัดได้ใช่ป่ะ7 1เป็น7 7 2 14เพราะฉะนั้น เราก็เพียงแค่เอา2คูณ22แล้วก็คูณ2นั่นเองนะครับ2 2ก็จะเป็น4ใช่ไหม2 2 4 4 2เป็น8เพราะฉะนั้นก็จะเป็น88นั่นเองนะครับ88หน่วยเป็นอะไร88หน่วยเป็นอะไรข้อนี้หน่วยเป็นเมตรหน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้นก็88เมตรนั่นเองนะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับอันนี้คือในกรณีที่พายมีค่าเท่ากับ22ส่วน7นะครับแต่ทีนี้ค่าพายนอกจากจะมีค่าเท่ากับ22ส่วน7แล้วนะครับค่าพายอีกค่าหนึ่งนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ พายเนี่ยครับพายเท่ากับ 3.14 นั่นเองทีนี้หายังไงก็หาเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่เปลี่ยนจากพายเมื่อกี้เป็น22ส่วน7ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็น 3.14 แล้วก็ไปคูณกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ข้อที่1นะครับวงกลมนี้มีรัศมีอันนี้เป็นรัศมีแล้วเนาะ เป็น r เท่ากับ8เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นแค่ครึ่งเดียวนะครับ r เท่ากับ8แล้วดังนั้น รอบวงของวงกลม นะครับจากรอบวง ของ วงกลมนะครับที่เท่ากับ2 พาย r ใช่ไหม2คูณพายตอนนี้พายเปลี่ยนเป็น 3.14 คูณกับ r ก็คือคูณกับ8นะครับก็เวลานักเรียนหาคำตอบนักเรียนก็เอา2คูณ 3.14 คูณ8นั่นเองก็จะได้ จุด คูณ8ก็จะได้เท่ากับ 50.24 นั่นเองครับ หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับในการหาค่าของที่เป็นมีค่าพายเกี่ยวข้องนะครับก็จะใช้พายเป็น 22/7 แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้ 3.14 ก็ได้ก็คือขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดนะครับขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดแต่ว่าถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นค่าพายเป็น 22/7 นะครับ ต่อไปครับข้อที่2นะครับอันนี้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะยังไม่ใช่ r นะครับ เราต้องการหาแค่นี้ที่เป็น r ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ24หาร2ดังนั้น r ก็เท่ากับ12นะครับ r เท่ากับ12นั่นเอง ดังนั้นจากความยาวรอบรูปรอบวงนะครับ จากรอบวง ของวงกลม รอบวงของครูเขียนใหม่ดีๆก่อน จากรอบวงของ วงกลมนะครับเท่ากับ2 พาย r ใช่ไหมก็จะเท่ากับ2คูณพายเป็น 3.14 นะครับแล้วก็คูณกับ r เมื่อกี้ที่เราหาร2ไปแล้วก็คือคูณกับ12นั่นเองนะครับ เราก็จะได้คำตอบหาคำตอบโดยเอา2คูณ 3.14 คูณ12นะครับก็จะได้เท่ากับ 75.36 นั่นเอง 75.36 หน่วยเป็นหน่วยเป็นอะไรอ่ะ หน่วยเป็นเมตรนะครับหน่วยเป็นเมตรก็จะได้คำตอบออกมาแล้วแบบนี้อันนี้คือการหาความยาวรอบวงนะครับความยาวรอบรูปหรือว่าความยาวรอบวงของวงกลมโดยใช้ค่าพายทั้ง2แบบนะครับจะใช้เป็น 22/7 ก็ได้หรือใช้เป็น 3.14 ก็ได้เพียงแค่เปลี่ยนค่าพายตามที่โจทย์กำหนดมาแค่นั้นเอง นะครับต่อไปในหน้าที่74นะครับในหน้าที่74มาเป็นโจทย์ปัญหา ข้อนี้ข้อที่1นะครับให้นักเรียนหาเองทำเองข้อที่1ทำเอง โจทย์ให้รัศมีมาแล้วถูกไหมรัศมีมาแล้ว ทำเองนะครับอันนี้เป็นรัศมีอันนี้คือ r แล้วนะครับ ทีนี้ค่าพายอันนี้พายเป็น22/7 เนาะให้พายเป็น 22/7 นะครับ ให้พายเป็น 22/7 ละกันนะครับ 22/7 นะครับ โอเคนะครับ ข้อที่1นี้ทำเองนะครับให้พายเป็น 22/7 ต่อมานะครับข้อที่2นะครับวงกลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง5เมตรนะครับมีความยาวรอบวงเท่าไหร่นะครับมีเส้นรอบวงยาวเท่าไหร่ เส้นผ่าศูนย์กลาง5เมตรแสดงว่า r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมมันไม่ใช่คำว่ารัศมีถูกไหมครับมันคือเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับ5ส่วน2ก็คือ 2.5 นั่นเอง มันเป็นทศนิยมเนาะเพราะฉะนั้นครูจะใช้พายเป็นพายเท่ากับ 3.14 นั่นเองนะครับข้อนี้ให้เรียนใช้พายเป็น 3.14 นะครับ ข้อนี้ก็ทำเองเหมือนกัน ข้อนี้ก็ทำเองนะครับ ต่อมานะครับ เว้นไว้เยอะเขียนยังไงเขียนเหมือนหน้าเมื่อกี้นี่แหละนะครับก็เขียนแบบนี้เลยเขียนแบบนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับข้อที่3วงกลมวงหนึ่งมีเส้นรอบวงเป็น25 จุดนะครับ 25.12 เมตรวงกลมวงนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวนี้คุณพาทำเนาะเขาให้ความยาวรอบวงมาแล้วก็ถามหารัศมีถามว่า r เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ นะครับถามว่า r เท่ากับเท่าไหร่โอเค จากเนาะเส้นรอบวงเท่ากับ เส้น รอบวงนะครับเท่ากับ สูตรว่าไงครับพาย r กำลัง2พาย r ข้อนี้เราจะใช้พายเป็นมันเป็นทศนิยมเนาะเราใช้พายเป็น 3.14 ดีไหม ได้เนาะใช้พายเป็น 3.14 ดีกว่านะครับ ข้อนี้เราใช้พายเป็น 3.14 เนาะเพราะฉะนั้นเส้นรอบวงให้มาแล้วก็คือ 25.12 2 คูณกับ 3.14 และก็คูณกับ r คือสิ่งที่เราหา เพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับเอา 25.12 เนี่ย หารด้วย 2 คูณ 3.14 แล้วเราจะได้ r ออกมานะครับซึ่ง 2 คูณกับ 3.14 เนี่ยนะครับได้ 6.28 เพราะฉะนั้น r ครูเขียนฝั่งนี้แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้น r นะครับ r ก็จะเท่ากับ 25.12 ส่วนด้วย เมื่อกี้ผลคูณได้เท่าไหร่นะ 6.28 6.28 นะครับดังนั้น r ก็จะเท่ากับ เอา 25 เนาะเอา ก็จะได้เอากับเอา 25.12 ตั้งแล้วก็หารด้วย 6.28 นะครับได้เท่ากับ 4 นั่นเองเพราะฉะนั้น r เท่ากับ 4 นะครับในข้อนี้ ตอบ รัศมีนะครับ ยาว 4 หน่วยเป็นอะไร4 เมตรนะครับ รัศมียาว 4 เมตรโอเคนะครับ ต่อมาต่อไปนะครับในข้อที่ 4 ต่อมาต่อไปอยู่นี่แหละนะครับข้อที่ 4 นะครับวงกลมวงหนึ่งนะครับมีเส้นรอบวง 78.5 เซนติเมตรให้เส้นรอบวงมาอีกแล้ว 78.5 เซนติเมตรถามหาเส้นผ่านศูนย์กลางถามหาเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผ่านศูนย์กลางคืออะไรเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ r คูณ 2ก็คือรัศมีคูณ 2 นั่นเองนะครับก็คือตัว r คูณ 2โอเคนะครับแล้วก็หา r เหมือนเดิมแต่แค่เวลาหาได้แล้วจะตอบเนี่ยต้องเอาไปคูณ 2 ก่อนแค่นั้นเองนะครับ ดังนั้น ไหนเขียนว่าเส้นรอบวงเท่ากับ เส้นรอบวงนะครับเท่ากับ2 พาย r เส้นรอบวงยาว 78.5 เป็นทศนิยมเนาะครูขอใช้ก็จะใช้พายเป็น 3.14 แล้วกันนะครับ2 คูณพายก็คือคูณ 3.14 แล้วก็คูณ r ซึ่ง 3.14 ตรงนี้มันคูณกันได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 6.28 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับก็ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้เพียงแค่เปลี่ยนเลขตัวนี้เนาะ อันนี้คูณกันได้ 6.28 นะครับเท่ากับ r โอเคเพราะฉะนั้น r ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เอา 75 นะครับ78ไม่ใช่75 78.5 หารด้วย 6.28 นั่นเองก็จะเท่ากับ 12.5 นั่นเองนะครับ 12.5 แต่ยังไม่ใช่คำตอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเส้นรอบออกเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าน ศูนย์กลาง ก็จะเท่ากับเอา r คูณ 2r เมื่อกี้ 1 ก็จะเป็น 12.5 นะครับ คูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 23 25 นั่นเองก็จะได้เท่ากับ 25 ไม่ใช่ 23 ก็ได้เท่ากับ 25 นั่นเอง 25 หน่วยเป็นอะไรอะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ตอบ 25 เซนติเมตรนะครับ เรียบร้อย การบ้านมี 2 ข้อนะครับให้เรียนทำเองอันนี้ไปดูในตัวอย่างที่ใช้พายเป็น 22/7 ส่วนข้อนี้ไปดูตัวอย่างที่ใช้พายเป็น 3.14 โดยที่มี r เป็น 2.5 นะครับในข้อนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับงานชิ้นนี้เดี๋ยวครูก็จะเรียกตรวจในวันที่เปิดเรียนนั่นเองนะครับโอเคเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ